ขอแสดงความยินดี กับ นักศึกษาที่ เรียนจบในครั้งนี้นะครับ ขอให้ทุกคนภาคภูมิใจเถิดว่า สถาบันแห่งนี้เป็นสถาบันที่ มีเกียรติ และพระองค์ได้เจิมไว้แล้ว เพราะฉะนั้นที่ท่านมาเรียนเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของท่านนั้นได้รับพระพร เพราะพระวจนะของพระเจ้านั้น จะนำเราไปสู่ชัยเต็มล้นในพระคริสต์นั่นเอง พวกเรา มุ่งมั่นและมาเรียนที่นี่ สถาบันแห่งนี้เป็นสถาบันเดียวในโลกนะ ที่ท่านมาเรียนไม่ต้องเสียอะไรเลย แต่ท่านเอาหัวใจที่อยากจะมารับใช้พระเจ้า แล้วเข้ามาเรียน แล้วต้องเรียนจริง ปฏิบัติได้ เอาพระวจนะของพระเจ้า ไปใช้ให้เกิดผล นั่นคือสิ่งที่ นโยบายของการรับใช้ที่อยากจะให้พวกเราทุกคน มีความรักที่สมบูรณ์และออกไปรับใช้อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นพวกเราวันนี้นะครับพระวจนะแน่นแล้ว ที่ผมบอกแน่นเพราะอะไร เพราะปริญญาตรีไม่ได้จบสามปีนะ ท่านเจอโควิดอีกสามปีเป็นหกปี ท่านเรียนหกปีนะเพราะท่านต้องอ่านพระวจนะอีกสามปี ปริญญาโทสามบวกสามแล้วมาบวกสอง แปดปีครับ เพราะนั้นพวกท่านแน่นมากเลย พระวจนะทุกตอน ท่านได้รับการฝังอยู่ใน ความคิดของท่านหมดแล้ว เพราะพระเจ้าบอกว่าถ้าพระวจนะของพระเจ้าฝังแน่นอยู่ในท่านทั้งหลาย ท่านจะขอสิ่งใด สิ่งนั้นก็เป็นไปตามใจปรารถนา เพราะนั้นวันนี้ท่านออกไปรับใช้พระเจ้า ท่านจะได้รับแต่สิ่งที่ดีทั้งนั้นเลย และชีวิตท่านจะเปลี่ยนแปลง สิ่งแรกเลยที่ท่านมาที่นี่นะครับ แน่นอนท่านมีชีวิตที่มีคุณค่า ที่พระเจ้าได้ให้ไว้ ที่ท่านให้พระเจ้าพระเจ้าก็ให้ท่าน ชีวิตที่มีคุณค่าไม่ได้มาจากมนุษย์ที่ให้คำยืนยอ แต่ชีวิตของท่านทั้งหลายวันนี้ พระเจ้าเป็นผู้ให้ราคา และเป็นผู้ที่ให้ท่านเติบโตขึ้น เพราะนั้นชีวิตของท่านวันนี้ สิ่งที่หนึ่งเลยนะครับ แน่นอน ท่านเจริญขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า ชีวิตของท่านทั้งหลายกำลังจะออกไปประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ให้บรรดาประชาชาติได้รู้ว่าพระเจ้าเรายิ่งใหญ่อย่างไร นั่นคือสิ่งที่พระวจนะพระเจ้าต้องการให้เราทุกคนออกไปใช้พระวจนะและ นำพระวจนะไปสู่ การ รับใช้ที่เกิดผล เพราะนั้นชีวิตท่านเติบโต นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน ท่านลองมองไปเมื่อวันที่เข้ามาวันแรก จนมาถึงวันนี้ ผมสอนตั้งแต่คนวันแรกเลย ทุกท่านวันแรกเป็นยังไง ผมเห็นหมด แล้ววันนี้ทุกท่านที่จบ วันนี้ไม่ใช่คนเก่าแล้ว แต่วันนี้แน่นด้วยพระวจนะ แน่นด้วยพระวจนะที่จะทำชีวิตของเรา ที่จะไปเป็นพระพรให้กับคนอื่นได้ด้วย นั่นคือสิ่งที่ชีวิตคริสเตียนต้องเดินด้วยความเชื่อนั่นเอง ในฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อหนึ่งเขียนไว้ว่าความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่เห็นนั้นกำลังจะเกิดขึ้นและเป็นจริง เพราะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนมีนิมิต นิมิตที่พระเจ้าให้พวกเราทุกคนนั้น แล้วออกไปรับใช้พระเจ้านั้น เป็นนิมิตที่มีแต่ชัยชนะ เป็นนิมิตที่มีแต่ชัยเต็มล้นในพระคริสต์ เพราะนั้นพวกเราทุกคนผมมั่นใจเลยว่าการออกไปรับใช้นะ หลายๆคนตอนนี้ผมก็ไปเยี่ยมโบสถ์หลายๆคนนะ ไปนะมีความสุขนะครับ ที่ได้เห็นท่านเอาพระวจนะพระเจ้าไปต่อยอด แล้วก็ไปประกาศความยิ่งใหญ่ให้บรรดาผู้คนทั้งหลายได้รู้จักพระเจ้ามากมาย นั่นแหละ พระพรก็มาถึงท่านด้วย และพระพรก็ไปถึงคนอีกมากมาย ที่เขายังไม่รู้จักพระเจ้า แล้วเขามารู้จักพระเจ้า แล้วชีวิตเขาเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงเหมือนที่เราเปลี่ยนแปลง ชีวิตเขาเติบโตเหมือนที่เราเติบโต แล้วชีวิตเขามีความรู้สึกว่าอยากจะช่วยเหลือคนอื่น เหมือนอย่างที่เราอยากจะช่วยเหลือคนอื่น เพราะฉะนั้นวันนี้ชีวิตคริสเตียนเราเป็นชีวิตที่สมบูรณ์แล้ว เราจบพระวจนะไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรี ปริญญาโทนะครับ ทุกคนแน่นแล้ว ปริญญาตรีก็เรียนเรียนรู้ทั้งเล่มเลยนะครับ พระวจนะตั้งแต่พันธสัญญาเดิมนะครับ เริ่มตั้งแต่ปฐมกาลไปถึงมาลาคี พันธสัญญาใหม่เริ่มตั้งแต่มัทธิวไปถึงวิวรณ์ ปริญญาตรีรู้หมดแล้ว ส่วนปริญญาโทศึกษาลึกลงไปอีก ลึกลงไปถึงว่าให้ถ่องแท้ไปเลยว่าเราจะสามารถเอาพระวจนะไปใช้ให้เกิดประโยชน์และใช้ให้เกิดผลได้อย่างไร นั่นคือสิ่งที่พวกเราเป็นนักศึกษาพระคริสตธรรมเวสลีย์ ซึ่งเป็นสถาบันที่ผมกล้าพูดได้เลยว่าเป็นสถาบันที่ทั่วโลกยอมรับนะครับ เพราะที่นี่คือเมโทดิส เพราะนั้นท่านไปประเทศไหน ท่านบอกว่าจบจากสถาบันพระคริสตธรรมเวสลีย์ ผมบอกเลยท่านคือผู้ที่พระเจ้าเจิมไว้เรียบร้อยแล้ว พระเจ้าเจิมในการรับใช้พวกท่านแล้ว เพราะนั้นขอให้ทุกคนมั่นใจได้เลยว่าเมื่อเรานำพระวจนะที่เรียนอยู่ที่นี่ไปนะครับ แล้วไปใช้ให้เกิดผลเราจะได้รับแต่สิ่งที่ดี ดี ดี และดีตลอดเวลา และอาจารย์ผู้สอนแต่ละท่านนะ ทุก ทุกคนนี่ถือว่าได้ระดับ ความรู้แน่นเอียดเลยนะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านได้รับแต่สิ่งที่ดี แล้วก็อย่าลืมนะครับ อธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ นะครับ นมัสการอย่างสม่ำเสมอ นะ อย่าขาดนมัสการ เมื่อเราตัดสินใจจะมาหาพระเจ้าแล้ว พระเจ้าต้องมาเป็นที่หนึ่ง อย่างอื่นเป็นที่สอง เนื้อหนัง ไม่มีประโยชน์อันใด จิตวิญญาณเป็นที่ให้ชีวิต เห็นไหมครับ ก็ขอพระเจ้าอวยพรงานรับใช้ สำหรับอาจารย์ยินดีนะครับ ที่ พวกเรามีเรื่องอะไรแล้วแต่ ที่อยากจะให้ไปรับใช้นะครับ อาจารย์ก็เป็นแค่ผู้รับใช้ของพระเจ้า เล็กนิดเดียว ไม่ได้ใหญ่กว่าท่านเลย เพราะพวกเรามีพระวจนะเหมือนกัน เพียงแต่ว่าใครเชื่อมากกว่ากัน ถ้าท่านเชื่อมาก พระเจ้าก็อวยพรมาก ท่านเชื่อน้อย พระเจ้าก็ให้ไปตามความเชื่อของท่าน เพราะฉะนั้นคริสเตียนอยู่ที่ความเชื่อเท่านั้น นะครับ เราขอพระเจ้าอวยพร และสิ่งสารพัดที่ท่านทั้งหลายอธิษฐานขอด้วยความเชื่อท่านจะได้ ท่านจะได้แน่นอน ผมมั่นใจนะกับชีวิตการเป็นคริสเตียน และได้เห็นอะไรมากมายที่คริสเตียนมีการเปลี่ยนแปลง และคนที่เข้ามาเชื่อในพระเจ้า และเชื่อในพระเจ้าอย่างสุดใจมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นพระวจนะที่กำลังออกจากปากของท่านนั้น ไม่ได้ออกโดยความคิดของท่านเองแล้ว พระเยซู พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ในเรา และ ผ่านปากของเรา ที่จะไปบอกให้คนทั้งหลายได้รู้ว่าพระเจ้าเรายิ่งใหญ่และสมควรแห่งการสรรเสริญ และพระเจ้าเราทำได้ทุกอย่างจริงๆ ในลูกาบทที่หนึ่งข้อสามสิบเจ็ด เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นพวกท่านวันนี้ถ้าทำตามพระวจนะพระเจ้า รับพระพรแน่นอน ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนในพระนามพระเยซู พระเจ้าอวยพร อาเมน